บทที่11อ็สีวนาจะพลานังปันติปตานัตต์สีวนาปูชาจะปูชีชนียังเอตามังคะลุมตมงปติรูปะเทศวนาเสาะจะปุเพจะกตะปุญญาตายตัสสัมมาปานิกิจะเอตามังคะลุมตมงพะหุสัจะสิปัจะวินโยจะสุขิสุสิกสุสิกิโต สุภาษีสีตาจะวายาจะเอตมังคลมุตตมังมาตาปีอุตตปัทานังปุตตะทารสตาสังฆโหอนุลูกากุลาจัตกรรมมันตาเอตมังคลมุตตมังธานัจธรรมะจิรยาจะยากนัตตยัตจะสังฆโหอนาวัชานิกรรมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวีรติปาปามัชฌาปานาจมะสัญญโม อปะมาโทจะทำเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกันตายุตากาเลนะธรรมวัฒนังเอตมังคลมุตตมังคันตีจะโสวัจัสตาสมานานัจทัสนังกาเลนะธรรมวัฒจจะเอตมังคลมุตตมังตะโตตะโปจะเพริมจริยะจะเออริยสัจจานัทัสนงังนิพพานะ จิตสัจจิกริยาจะเอตามังคลุมุตตังพุธัสสาโลกาธรรมีหิตจิตตังยัสสานกัรรมปปิปัปปติอสุกลงวิราชังเอมังเอตามังคลุมุตตังเอตาทิสานิกัตตาวาสัพพะธรรมะปาราชิตาสัพะโททิงคัตฉันติเอตามังคลุมุตตังบทที่สิบสองยังจิตจิวินตังติจิททิวาหัวรังวาสะเกสุวิยาวา รัตนังปานีตังณนมสัมมังอิทังตถาคาเตเนะอิทังปิพุทธเถระตังปานีตังเอเตนะส,สุวัตถิฮุนตุพยายังวีระคังอมตังปานีตังทยัตัจฉาสกยามุนีมหาหิโตเณเตนะธรรมีนะสามิทิกิตติอิทังปิธรรมีรัตังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิฮุนตุยามพุทธเศโตปาริวัตะยีสุจิงสมาธินานัตตาริ กาจมาโหสมาธินาเตนะสมโนะวิชัยอิตัมปีทเมรกนัมปานีตังอิเตนะสตเนะสุวัติหงตูอีบุคลาอตทาสตังสปัสถาจตาริเอตานิยุคานิหงตูหนติเตทะกิเนยะสุขะตัตตาตัสสาวะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปีสังเคตนังปานีตังอิเตนะสะเตนะสุวัติหงตู เยสุป,ปยุตตามนา,านาสาทำหินนิกามิโนโคตมัสสารสานามหิเตปติปตามะไหมะตังวิไคหักรัทามูตาวิพุติงพุชธะมานาอิทัมปีสังเคตนตามปา,านิตงอิเดนะสะจนะสุปฏติหนตุทีนางปูรานางนาวังนับถิสัมภวงังวิรัตตาจิตตา,าอิติเกพระเวสสิงเตคีนาปีชาวิรุหิฉันตานิพติงทีรา แมถายมปติโปอิทังปิสังคีรัตนังปอนิตังเอเตนะสะเตนะสุวติหุนตุบที่สิบสามอัตตาอีอัตตาเวชิตังเสยโยยาจายะอิตาราปชาอัตตะทันตัสสะสุกุูสัจสกสัสะนิจังสัจยะตาจาริณีวะเทวะนาวะเทโบูนักันทพูนะ มาโรสาพรมุนาชิตตังอปะชิตังกริยาตถารูปัสสะชันตุโนบทที่14สาสีตมิตังเตนะปะควาตาชนาตาปัสสะตอรหัตตาสมาสังคุตเตนะเนยถาตุมีมาอนุสเวนะปาปารัมมะปรายะมาอิติกิริยามาปติกะมาสัมปทานีนะมาตักกเหตุมานะยะขะเหนะมาอาการระปริวิ ตะกีณมาทิฏฐินิชานักเิตนักขัดตาติยามาพัทธรูปตายะมาสมโนโนทุระยถาตุมีหิอัตนาวะขาชาเนยามะอิเมธมากุศลไอเมธมาสวัสดิอเมธมาวินดูภราหิตาอิเมธมาสมตาสมาตินานา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัาตุมเหตุมิเหปัจฉะโยตายะตัสยะธาตุเิอัตนาวชานโยถะอิมธรมากุศละอิมธรมานัตวชัยอิมธมาวินโยปัตถทานอิมธรมาสมัตตาสมาเทยินนาหิตายะสุกตายะสังวัตตันติอัาตุมเหตุมเหุปุปปสัมปัจฉะ วิหารยาทายสิบที่15อุปนิยติชีวะตามัปปามายุงชารูปานีตัสสนาสันติตานังเอตังมายังมรารณีปิขมมโนปุญญานิการิยะราธาสุขาวานิอุปนิยทีชีวีตามัปปะมายังชารูปนีตาัสสนาตันติตานาเอตังมายังพระมรารณีปินามาโน โลกะมิสังปะชะเีสันติเปโขอยะโยทะก,กาเยนะสังยะโมวาจายะอุททะเจตัสสาตาังตสัสสะเปตัสสะโหยะหงติยะชีวะมาโนกปาการโรติปุญญาธรรมโมวาเหรักขาติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหาติ เอสานิสังโสธรรมสุจินนีนทุกขติงคัจฉติธรรมะจาริสเปสังขาราอนิจจติยธาปัญญาญาปัสสติอัตถนิพินสติทุกขีเอสามะโควิสุทธิยาสเปสังขาราทุกาติยธาปัญญาญาปัสสติอัตถนิพินสติทุกขีเอสามะโควิสุทธิยาสเพธมาอนัตตาติ ยะถาปัญญ,ญาปัตสติอัฐถานิปนุติทุขีเอสามะโควิสุติยาบทที่สิบหกอปันนะกันทะนะมมเกทุติยังอาหุตะกีกาเอตาทัญญายเมีทาวีตังเคยตังเหยยะอปันนะตัง พระหงเวสรนังยันติปัดพระตานิวานิจะอารามะรูปไขจิตญาณิมนุษสาพยาตัดทิตาเนตังโผสนังเมขังเนตังสรนังมุตตังเนตังเนตังสรนังมัคคัมมะสัพพะทุกขาปมุตติโยจะพุทธจัตธรรมะจัสังคจัสรณังคตโตจตาริอริยสัจจานิสมะปัญญาจปัสติทุกขาทุกขะสมุปปทายังทุกขจัตอติกอาิกมัง อาริยจะอัตตาขีกลงทุกขูปัสสะมัทามินางเอตังโคสนางมีขังเอตังสนันมุตมุตมังเอตังสนะนมามะคัมมะสัพพะทุกขาปมุตติบทที่สิบเจ็ดตีตังนาวะขมมยยะนปฏิกลางเขอานาคตังบุคคลไม่ควรขเมถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยามาไม่ถึงและทาทีตามประหินันตังอัปมัตต์อานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งน,นั้นอนัตไปแล้ว สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปัจจุปนนัตยโยทำมังตถทะตะทวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทานุปกุหโดเองก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัรทปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่งอนเก์คอนเทนในทมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทมนั้นให้ผูกโปงเถิดอัเชวะกิจจะมังปรับโกยิเชวะกิจจะมาปรับปังโกปัจชามารนังสุเวงพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะินูนสังคารันเตนณมหาเสนีนะมัจนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนแก่มัจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหารวิหาริมาตาปิงอหงรันตมะตันทิตังเวตังเวพเทเถระกะตัตโตติสันโตอจิคิเตมุนิติพระมมนีผู้สงบูย่อมเลื่บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกจคร้าทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้มีราติลินเงเรญบทที่สิบแปด เชราทมโมหิเชรังอนาจิตโตเรามีความเก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเก่เป็นไม่ได้พยาธิธทมโมหิพยาทิงอนาจิตโตเรามีความ็ุไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตุเคยเป็นไม่ได้พระณธรมโมหิมระนางอนาจิตโตเรามีความตายเป็นของธรรมดาจะร่วมพ้นความตายเป็นไม่ได้ปเพงมีมีปเยหิมนาปเป็นานาภาโวมินาภาโวเราแจะละเว้นเป็นต่างคือว่าจะต้องในภาคจกของที่เราลักของที่เราจะเดินใจไปทั้งสิ้นกามัสโกหิกมะทายโยกามะโยนิกามะพันธุกรมะปฏิสนม เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้คนมีกรรเป็นเด่นเด่นมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นตื่ตนตึงอาศัยยังกำมังกิษามีกัลยาณังวาปกังวาตัสสะทายาโตภวิสามิเราจะทำกรรมอันไหนไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอมิหิอภินังปัจจเวกิตตังเราทั้งหลายควรพิจารณาเร่องนี้ทุกๆวันเทินบทที่สิบเก้า ทุกข์ขัปัตตาทีนิพุกข์ข้าพเาปัตตาทีนิพยเจ้าโสขปัตตาทีนิโสภาหงตุสเปปิปายโนเอตาวะตาจะมีสัพพตังคุณยะสัมปตังสเปเทวานุโมทันตุสัมปติสัมภาสัมปติจิทยาทานังทัถันตุสัทายะสีลังรักขันตุสัพพตาภวนาภิรตาหงตุขัดทันตุเทวตาคตาสเปพุทธาภราปตาปเจกนัตุยังภรังอรหันตานัตเตเตชนะลรกันตามีสุพเพิ้วบนที่ศียาเทวตาสันกิวิหารวาสินีถูเปคฆเรโพธิเครียติิงติิงตาธรรมะ ธานีนภวันตูปูชิตาโสทิงการุณเตทะวิหารมัทเรเทราจมัชนาวกาจับพิกขโบสารมิกาธานะปฏิอุปะอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตูเตนชลาผู้ชายเยปิจจะอันสัพพภาสังเสรชาตาอัฐโบปาปกติการนิจานิกลงธรรมอรังปฏิจเตสาเพปิทุขัสกรุณตุ สังขยังพาตุตีรังสตังธรรมโมธรรมัตถาระแต่ปุลาสังโฆโหตุสมโควะอัตถายะจาหิตายะจาอัมเหระขาัดตุสัะธรรมโมตะเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัมปูเนยามาธรรมีอาริยปะเวทเตมบทที่21ปบุญญัตสีธานิกตสัตสสญาณตญานิกตตามิมีตั เตสัจพาคิโนหตุสตานันตาปะมะนากาศเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิโยทยโยทิธามีจยะทิธาวาอันเยมัชตะเวริโนสตาสินติดันติโลกัสมิงเตภุมมาจะยันตุโตจะตุโยนิกาปเจกะจะตุโวกาโรการาสังสรันตาพะวาพเว ยาตังเกปฏิทานมีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานะคุญญานังอนุโมทนะเหตุนานสเปสตาโหนตุอเวราสุขทีวิโนเมมัปปัจจ่าปปุญตุเตสสาสิชะยะสิตชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงผู้เป็นจงเป็นผู้มีส่วนบุญแห่งข้าพเจ้าที่ได้ทาในบัดน,นี้และบุญแห่งข้าพเจ้าที่ทําไว้แล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและบรรดาของข้าพเจ้าเป็นต้นข้าพเจ้าทั้งที่ข้าพเจ้าได้เห็นและไม,ไม่ได้เห็นแลสัตว์อื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่ 5, แรขันห้าแรขันหนึ่งแร่ขันสี่ ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแล้วพบญ่ขอสัตว์เราใดทราบการสมบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดก็สัตว์ใดเราใดไม่ทราบการให้สมบุญของพระเจา้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งเกิสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนโมธนาทานบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงด่ามีเวียนอยู่เป็นสุขอันกเกษมเถิดและจงถึงทางอกเกษมเติดขอความวังดีนี้จงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะไอถานอนุภาพแห่งความเพียรอันทรงแห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสัตยายบทส่วนมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสุขสวัสดิ์ขอความสุขสวัสดสิส์ดจนเกิดเก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นทุกข์จะไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทังทงทา้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยาิมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดมูห้ความแก่ข้าพเจ้าและครอบครัววัตถุมงคลพระกริงพิรีพิรานโดยมูลนิธิก็สมเด็จ พระยาณสังบรวัดบวเน,นิวิประานตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างลขึ้นทาง,งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนไปด้วยอนุภาพแห่งพระปริศตรงเลขคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุปรการเทิน